อยู่กันในเกม ARK Ultimate Mobile กับผม Dark Fox กันนะก็ในคลิปนี้ผมก็จะมาทำการเริ่มเล่นเกม ARK Ultimate Mobile กันใน part แรกแล้วกันก็ผมจะเล่นแบบไม่เหมือนคนอื่น เพราะว่าผมจะทำการเล่นพวกไดโนเสาร์แปลกๆที่แบบไม่เคยมีใน ARK ภาคเก่าแทนละกันนะก็ในคลิปนี้คือจะมาเล่นเจ้าเอ่อ basilisk ละกันเป็นงูยักษ์นะเป็น basilisk นะอ่าเป็นอัลฟาละกันผมมีอัลฟาอยู่หนึ่งตัวนะก็ทำการใช้คำสั่งทำการเสกมาเลยนะก็นี่ไงจัดว่าผมเสกพวก basilisk มาเยอะมากๆฮะก็จะมีเป็นตัวเมียตัวนี้เป็นตัวเมียแล้วก็เป็นตัวผู้ตัวสีเขียวนะอ่าก็แล้วก็นี่คือเป็นอัลฟาตัวผู้เป็นราชาอะไรผมให้เป็นราชาแล้วกันของเรา basilisk นะแล้วก็เป็น basilisk เป็นผีอ่ะเป็น ghost จัดว่าโคตรเท่โคตรสวยนะ แล้วก็เอาเป็นอัลฟาไปเล่นแล้วกันนะอัลฟาคือแบบมัน <laughs> ตัวใหญ่อ่ะตัวโคตรใหญ่นะอัลฟา basilisk เนี่ยตัวแบบใหญ่กว่าเดิมนะหลายเท่าอ่ะดูไซส์ขนาดไซส์นี่แบบต่างกันแบบอย่างมากนะแล้วก็ speed นี่ไวแบบมากๆเลยอัลฟานะแล้วก็จะมีพวกลำแสงอัลฟาด้วยนะก็มันอาจจะ lag ๆหน่อยเพราะว่ามือถือผมก็สเปคกลางๆนะมือถือเครื่องนี้สเปคกลางๆก็พอเล่นได้นะเกม Ark Ultimate แต่มันก็เล่นไม่ฟินหรอกแต่ผมชอบตัว creature ใหม่ๆในเกม Ark Ultimate Mobile แต่ว่าข้อเสียของเกมมันเยอะเกินนะแบบมันมีดราม่าเยอะเกินเกมนี้นะ <laughs> แล้วก็เป็นพวกซอมบี้ wyvern ผมก็เสกมานะนี่จะว่าโคตรเท่เลยนะต้องรีบเสกเพราะว่าเดี๋ยว God Mode ผมจะหมดในวันที่สองกุมภานี้ฮะก็เดี๋ยวมันจะหมดแล้วแหละก็แบบจะเอาตัวแปลกๆเสกเอาไว้เผื่อแบบเอาไว้นะอืมเพราะว่าผมจะไม่เติมแล้ว God Mode เติมพวก pass ผมไม่เติมแล้วฮะต่อไปนี้ครับผมผมแบบผมกดยกเลิกไปแล้วนะฮะผมจะไม่เติมอีกแล้วนะ God Mode โอเคก็โอเคมาเดี๋ยวทำการทดสอบกับเจ้าบอนโต้ติดอะไรติดตัวนี้ฮะมาซิบอนโต้ขอกัดหน่อยสิ damage ทดสอบ damage หน่อยโอเคกัดไปฮะกัดไปกัดรัวๆเลยนั่นแหละโอ้ตัวแม่งใหญ่แล้วก็เท่ผมชอบงูมากครับไอ้พวกนี้มันมันมันเท่ดีอะเหมือนแบบมังกรผสมงูเลยตัวนี้เป็น basilisk นะฮะเป็นสัตว์ในตำนานกรีกหรือเปล่านะถ้าเกิดผมจำไม่ผิดนะจะ basilisk นะฮะอืมเรียบร้อยฮะข้อเสียอัลฟาคือมันไม่สามารถฟาร์มเนื้อได้นะเราต้องไปฟาร์มเนื้อเองนะฮะเป็นข้อเสียของอัลฟาโอเคสับมาเลยสับเนื้อโหได้เนื้อมาโคตรเยอะปรับคูณโคตรเยอะฮะอืมแล้วมันไหล <laughs> ไหลลงทะเลหรือเปล่าเนี่ยโอเคสับมาสับมาผมปรับภาพเป็น medium แล้วก็ดันไอ้ความคมชัดลงต่ำสุดเลยนะฮะเพราะว่าถ้าเกิดปรับความคมชัดสูงสุดมันจะ lag มากกว่านี้อีกนะฮะแบบโคตร lag เลยอ่าโอเคเดี๋ยวขอขึ้นก่อนจะเอานี่เก็บเอาเนื้อใส่ให้กับ basilisk แล้วกันเอ้ยมันตัวละครผมนี่หว่าเอ้ยก่อนเอาเข้าไปเอ้ยจะเอาให้ basilisk อ่ะ เอาไปกดกินแต่ก่อนนะ กดมั่วตัวเลย <laughs> ต้องขึ้นมาก่อนหรือเปล่าโอเคต้องขึ้นมาก่อนนะ แล้วก็ทำการให้เนื้อไปก่อนเอาเนื้อน่องไป เอาไปเลยโอเคนะกินเนื้อน่องละ เอาไปเอาเนื้อนี่ไป โหมันกินไวมากหิวไวมากเลยนะเนี่ย อ่าเรียบร้อยฮะแล้วก็เพิ่มเป็น damage แล้วกันนะปรับ damage ให้แบบแรงๆกว่าเดิมแล้วกันแล้วก็เลือดด้วย จัดไปประมาณนี้นะ เดี๋ยวเราจะทำการลงน้ำแล้วกันนี่ลงน้ำแบบโคตรเท่อะโคตรน่ากลัวเลยลงน้ำเนี่ย เจ้า basilisk นะฮะเอาขึ้นได้ไหมเนี่ยโอเคขึ้นได้อยู่ นึกว่าจะขึ้นไม่ได้นะอืม มาซิตรงนี้มันมีพวก ไดโนเสาร์กินพืชอยู่เยอะนะแถวนี้นะฮะตรงเนี้ย นั่นไงด้านหน้า พวกพาราซอสเตโกแบบนี้แล้วก็พวกสามเข่าแบบนี้นะฮะนี่กัดให้หมดเลย กัดไปกัดไปฟาร์มเวลปั๊มเวลปั๊มเวลมาปั๊มเวลกันนะ ผมชอบนะตัวนี้มันเท่ดีฮะโคตรเท่เลย แล้วก็สเตโกนี่ อืมพ่นพิษใส่ โดน พิษนี่คือแรงนะอย่า <laughs> อย่าไปโดนนะพิษนี้คือแบบมันทำลายชุดเกราะด้วยแล้วก็แรงแบบมากๆกัดกัดไปกัดไปกัดไป ขอเวลหน่อย ขอเลเวลตายได้เวลมาแล้วฮะตอนนี้ แต่ว่าต้องเคลียร์พวกซากอันนี้อีกอะ มันจะ lag นะฮะ up เป็น damage ไปสักหนึ่งขั้นแล้วกันอ่าจัดไป ขอเคลียร์พวกนี้ก่อน เคลียร์พวกเนื้อพวกนี้ก่อนมันจะ lag นะ อืมตีมาตีมา โอเคสับมาสิเออ สับไปเรียบร้อยได้เนื้อมาโคตรเยอะยี่สิบเก้า ฟาร์มเนื้อแบบโคตรไวเลยนะในภาคนี้ เพราะว่าถ้าเกิดเติม part มันจะทำการปรับพวกการคูณ item ได้นะฮะ แล้วก็นี่ด้วยตีมาโอ้ร้อยเป็นร้อยเป็นร้อยแล้วอ่ะอย่างเยอะโคตรเยอะโอเค เดี๋ยวให้เจ้า basilisk กิน โอเคเราจะไปที่เกาะคาโน่กันดีกว่าเพราะว่าเกาะคาโน่นี่คือมันมีพวกอัลฟาอยู่เยอะผมก็ทำการเสกอัลฟา พวกทีเล็กแล้วก็อัลฟาปูยักษ์นะเออแล้วก็พวกอัลฟาไอ้ basilisk เนี่ยด้วยกันมาอีกสักสองสามตัวนะก็ จะเจอหมดเลยนะ แต่ว่าผมจะทำการไปสู้กับเจ้าอัลฟาทีเล็กก่อนแล้วกันอันดับแรกนะ โอเคว่ายน้ำไปเลยโอ้โหว่ายน้ำคือแบบน่ากลัวนะ งูใหญ่ในน้ำเนี่ยมันน่ากลัวมาก มาขึ้นฝั่งแล้วชึบ เดี๋ยวหาพวกอัลฟาก่อน ผมก็เคยมาสร้างบ้านแถวนี้แต่ว่าผมก็ทำการเสกพวกดุร้ายไว้ไงก็เลยต้องย้ายบ้านไปที่เกาะเสี้ยวพระจันทร์นะ ซึ่งผมก็ย้ายพวกสัตว์ไปยังไม่หมดนะก็อยู่ที่เกาะอื่นอยู่นะตอนนี้เดี๋ยวค่อยย้ายไปที่หลังแล้วกัน มีปะเนี่ยอัลฟา ไม่เจอว่ะ หรือว่าอยู่ฝั่งนี้ปะลองมาหาดูก่อนแล้วกันเผื่ออยู่ฝั่งนี้นะ อยู่ฝั่งนี้ไหมเนี่ยพวกอัลฟา อืมเริ่มจะแหลกๆแล้วเนี่ย Frame rate สักประมาณสักสิบเก้า สิบห้าอะไรแบบนี้ เอานี่ไงใช่ป่ะเนี่ยอัลฟาเล็กหรือเปล่า ใช่ไหมผมว่าใช่ว่ะตัวมันใหญ่เกิน โอเคใช่อยู่แล้วฮะตัวใหญ่แบบนี้หรือเปล่าโอเคใช่ใช่ใช่นี่ไง เป็นอัลฟาทีเล็กเฮ้ยมันกัดก่อนหรือเปล่า โอ้มันดุร้ายมากฮะ มาเลยกัดไปกัดไปกัดไป บวกกับอัลฟาทีเล็กฮะอัลฟา basilisk ปะทะกับอัลฟาทีเล็กอ่ะคลิปนี้ จัดไปเลย โอ้มันอึดมากเลยเนี่ยโคตรอึดแล้วฮะ โอเคกัดไปกัดไปกัดไปกัดแบบรัวๆฮะกัดแบบรัวๆ กัดโดนไหมเนี่ย เดี๋ยวก่อนนะ ต้องแบบถอยหลังกดกัดปะ แต่ว่าสีมันสวยไว้สีของเอาเจ้าทีเล็กนะเออ ลิ้นเริ่มพันกันไปเลยแหละ โอเคกัดไปกัดไปเลย เจ้า basilisk อืม โอ้โห โอ้ยมันกัดแรงอยู่นะ อัลฟาเล็กอะกัดแรงอยู่ฮะ ถ้าผมกัดโดนบ้างวะเนี่ย ให้ตายเถอะ กัดไป อือกัดไปรัวๆโอ้โห อะไรมันขึ้นวะเนี่ยอ๋อเหนื่อยนี่หว่า แต่ว่าถึงว่าเหนื่อยมันก็ไม่สลบนะพวกอัลฟา เพราะว่ามันไม่มีค่าสลบนะครับอัลฟา กัดกัดกัดโอ้โหผมติดมุมแล้วมันกัดกระเด็นไกลมากอะ เฮ้ยมัน damage มันแรงเลยอะ อัลฟาทีเล็กตัวนี้ผมปรับเวลเท่าไหร่วะ <laughs> ลืมแล้ว โอเคกัดรัวๆกัดรัวๆจะไหวไหมเนี่ยอัลฟาของเรานะ อืมกัดไป โอ้โหโอ้โหผมว่าเริ่มจะไม่ไหวแล้วล่ะตอนนี้เริ่มจะติดแล้ว เฮ้ยมันจะดันลงทะเลแล้วเนี่ยตอนนี้เย้ย กัดกัดโอ้โหไม่ตายสักทีอ่ะโอ้โห ผมว่าเวลมันต้องประมาณสักเก้าสิบหรือเปล่าวะเวลมันเยอะเหลือเกินหรือเปล่าเนี่ย เออกัดก่อนกัดก่อนกัดก่อน โอ้โหลงน้ำอ่ะ <laughs> จะลงน้ำแล้วเย้ย โอ้ยมันแรงมาก อือหือ กัดไปกัดไป จะไหวไหมฮะอัลฟาของเรานะอัลฟา basilisk ของเราจะไหวหรือเปล่า คลิปนี้ แต่ผมก็เดี๋ยวถ้าเกิดมันใกล้จะตายผมจะทำการนี่แล้วกันนะทำการใช้ God Mode เพิ่มเลือดแล้วกันเพราะว่าผมก็ขี้เกียจเสกมาใหม่อะ โอ้โหมันดันผมลงทะเลแล้วว่ะอืม กัดในน้ำมึงเลย <laughs> กัดในน้ำเลยอะ เออกัดไป กัดไป โอ้โหมันว่ายน้ำแล้วแล้วก็ขอถอยกันแล้วกันนะถอยกันแป๊บนึงโอ้โหมัน วิ่งไวอะ โอ้โหมันวิ่งไวมากแล้ว อัลฟาเล็กโอ้โหวิ่งโคตรไวเลย เร็วเร็วเร็ว อัลฟาเราก็เหนื่อย เหนื่อยง่ายเหลือเกิน ลืมอัพความเหนื่อยเลย โอเค เลื้อยมาทางนี้ ตามมาทันปะอุ้ยตามมาทันว่ะ อุ้ยโคตรไวเลยฮะ โอ้ยเดี๋ยวก่อนสิใจเย็นสินายใจเย็นก่อนโอ้โหมันกัดโคตรแรงเลย ใจเย็นๆใจเย็นๆโอ้โหมันตามมากัดแล้ว สุดยอดไปเลย มาสิงับไปงับไป งับโดนหรือเปล่าวะเนี่ยโอเคโดนอยู่ฮะ มันมองยากว่ามันเลือดมันออกหรือเปล่าวะหรือมันสีแดงวะ <laughs> มันสีแดงหรือเปล่าเนี่ยไอ้ทีเล็กอะหืมสีมันก็แดงแล้วกัน กัดฮะกัดกัดอุ้ย เริ่มไม่ไหวแล้วว่ะ เดี๋ยวหันตัวโอ้หันตัวยากอยู่ ตัวมันใหญ่เกิน โอ้ยแม่งดันลงทะเลอีกแล้วอ่ะ เดี๋ยวกลับไปเฮ้ยมันมีเลือดออกแล้วฮะ โอ้โหโอ้โหมันแรงมันแรงแรงมากแรงมาก กัดไปกัดไปกัดไป เฮ้ยมันมันมันไม่ตายอ่ะ มันเวลเท่าไหร่เนี่ย โหแม่งเวลเยอะแน่ๆเลยว่ะ แม่งยังไม่ตายแล้วกัดไปแบบหลายสิบทีแล้ว โอ้โหโอ้โหมันโคตรอึดโคตรอึดโคตรอึด โอ้โหเดี๋ยวก่อนนะต้องถอยก่อน <laughs> ถอยไปบนบกก่อน ไม่งั้นคือมันช้าเลยนะมางูตัวนี้คือมันว่ายน้ำช้า มา กัดไปอุ้ย ไม่โดนปะเนี่ย โอเคมันมีเลือดออกแล้วฮะแต่ว่ามันยังไม่ตาย <laughs> โอ้โหผมก็ ใกล้เดี้ยงแล้วโอ้โหแรงว่ะ กัดแรงมาก อืม มาเลยนายมาเลยโอ้โหแดงแล้วเริ่ม <laughs> หน้าเริ่มแดงแล้วตอนนี้ โอ้ยแม่งโคตรแรง damage ของอัลฟาตัวนี้อัลฟาเล็ก ไหวปะเนี่ยไหวปะเนี่ย แม่งมันยังไม่ตายเลยว่ะ ตายสักทีเถอะตายสักทีโอ้ยกัดไปกัดไปแม่งมันว่ะ แม่งไม่ตายอะ หืม ต้องใช้ God Mode แล้วปะเนี่ย ผมว่าใช้ดีกว่าฮิวออนั่นแหละแล้วก็กัดไป กัดรัวๆกัดรัวๆตายสักทีเถอะนะ โอ้แม่งนานมากผมกัดมันมานานมากฮะ กัดไป กัดไปชกไปเลย อือชก เอ้ยมันแบบเลือดท่วมตัวแล้ว โอเคไม่ตายโอ้โหอึด อึดแบบสุดจะไม่อยู่อือหือ ตัวแม่งแดงแป๊ดแล้วเนี่ย <laughs> ตอนนี้ เลือดแบบอาบหน้าแล้วอัลฟาเล็ก โอ้ไม่ตายไม่ตาย โอ้มันจะตายให้ปะเนี่ย ชาตินี้ <laughs> ไม่นานมาก แล้วกัดแรงนะ เออโอ้โหตายสักที ให้ตายเถอะนะ มันกัดมาแบบอย่างยาวนานเป็นสิบนาทีแล้วมันเนี่ยโอ้โห กว่าจะตายฮะบอกกับคุณเลยว่า บอกเลยว่า โคตรนาน โอเคเดี๋ยวทำการรูดของหน่อยสิโอ้โหดูหน้ามัน แต่แบบหน้ายิ้มแย้มเลย เอาให้รูดของไม่ได้เหรอไงเนี่ย นั้นก็เอาเนื้อมาละกันนะฟาร์มเนื้อมาเลยเราได้ของมาแล้วในตัวมันเด้งเข้าตัวเองแล้ว ดูหน้าสีนี่มันแดงแป๊ดเลยฮะมันโคตรโหดเลยเวลร้อยหนึ่งฮะตอนนี้ <laughs> เวลหนึ่งร้อยอ่ะถึงว่ามันอึดจัง โอเคผมก็ทำการเสกพวกอัลฟาปูมาอยู่ไหนวะเนี่ย แต่ผมจะไม่สู้นะคลิปนี้ขอสู้แค่ทีเล็กก็พอแล้วแม่งนานพอแล้วผมว่าเวลร้อยแน่ๆเลยว่ะไอ้ปูเนี่ย มันจะสู้ไม่ไหวเอาดิ มันโหดมากไอ้ปูเนี่ยมันสามารถแบบคีบเราได้นะ <laughs> คีบตัวแบบตัวเราเลยอะ ต้องระวังฮะ อยู่ไหนเอ่ยตัวนี้ปะเนี่ยผมจำไม่ผิดนะ อ๋อนั่นไงนั่นไงนู่น <laughs> แล้วก็มีอัลฟาเล็กอยู่ตรงนู้นอีกหนึ่งตัว ให้ตายเถอะเดี๋ยวขอทำการส่องกล้องก่อนว่ามันเวลเท่าไหร่ฮะเรามีกล้องอยู่ปะ มีไหมเนี่ยกล้อง เออผมได้คราฟมาหรือเปล่า อ่านี่นี่นี่เอาไปกดฟินเดี๋ยวก่อนนะเอาฟินออกไปจะเอากล้องมา โอเคกล้องมานี่ อ่า เดี๋ยวทำการส่องก่อนส่องกล้องก่อน ว่ามันเวลเท่าไหร่ฮะเจ้าปูตัวนี้ไอ้อัลฟาทีเล็กเก็บเพิ่งมาแล้วเว้ย นี่มันทีเล็กธรรมดาแล้วก็ปูอ่ะ มันชื่อว่าอะไรชื่อว่าคาคินอสป่ะ นี่ไง เวลสิบสองเลือดเลือดสามหมื่นสองพันหกร้อยสี่สิบนะฮะ มันกำลังตีกับตัวอะไรอยู่ตรงนั้น <laughs> ช่างมันแล้วกัน แต่ว่ามันมีอัลฟาเล็กอยู่ตรงนี้อีกหนึ่งตัวไงนั่นไงตัวแดงแป๊ดเลย เวลเท่าไหร่ ดูสิ เวลร้อยหนึ่งโอ้โหไม่ไหวฮะ มันตีแรงมากเวลร้อยหนึ่งเนี่ยโคตรแรง โอเคเราถอยก่อนกลับบ้านดีกว่าวะ <laughs> กลับแล้วไม่อยู่แล้วเพื่อนแม่งโหดเกิน โอเคอะไรเนี่ยด้านหลังเนี่ยมันจระเข้ดีกว่ามาซิไอ้เข้ มาไฟกันหน่อยกัดไปกัดไป อือหือแม่งโดนไหมเนี่ย เฮ้ยมันไม่โดนว่ะต้องเลี้ยวฮะต้องเลี้ยวก่อน เลี้ยวหัวแป๊บนึงแล้วก็ฉก กัดอืมตายเรียบร้อย อันนั้นคือมันเป็นไอ้เนี่ยมันเป็นทีเล็กเทคนี่หว่านี่ไง เดี๋ยวลองทำการพ่นพิษใส่แล้วกันเดี๋ยวขอทำการส่องกล้องนี้เวลเท่าไหร่เวลเวลสี่โอ้โหไม่เอาเวลสี่นี่คือฆ่าทิ้งเลยดีกว่านะเวลสี่มันเวลน้อยเกินไปนะ ทำการอ่ากดเลื่อนขึ้นพ่นพิษใส่ เฮ้ยมันไม่ตายว่ะอึดมาก อีกหนึ่งทีอะเอาตายเรียบร้อยโอ้โหพิษนี่แรงอยู่นะ เหลือแต่ raptor ฮะ raptor ตายปะ raptor ไม่ตายตายหนึ่งตัวโอเคแล้วก็กัดเลยกัดไปกัดซ้ำก็ตายแล้วฮะ เฮ้ยไอตัวนี้มันอึดว่ะเวลเยอะแน่ๆเลยเรียบร้อยฮะเวล สามสิบแปด โอเคก็เอาเป็นว่าถ้าสำหรับในคลิปนี้เราก็มีกันเพียงเท่านี้ก่อนรายการชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ให้กันนะก็เจอกันใหม่คลิปหน้าละกันก็บ๊ายบาย